นี่ก็จะไปมีได้ไงคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายทำเนี่ยบรรยากาศไม่ได้เป็นใจเลย
เอาเหรอ
ใช่แต่ละฉากนะคะเจอไปฉากแรกเป็นไงบ้างคุณอ้า
วันแรกที่ถ่ายนะคะก็เป็นขนมเค้กค่ะ
ค่ะ
อืม
กินนมเค้กกันโอ้โหน่ารัก
ทั้งหน้าเลย
เออน่ารักป้อนกัน
ทั้งหน้าเลยค่ะ
อะไรฮะ
ทานทั้งหน้าเลยค่ะเต็มหน้าเลย
ยังไงคะ
โอ้ไอ้เค้กโป๊ะอะไรนี่ใช่ไหม
วันแรกซีนแรกด้วยค่ะประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้เลยว่าทั้งเรื่องนี้ต้องเป็นแบบนี้ตลอดและสนุกมากๆค่ะ
เราเห็น ในซีนเนี่ยครับเห็นตั้งแต่แบบว่าหน้ายังเละๆเป็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ใช่
ครับ
อืม
ครับ
ประทับใจมากค่ะ
ใช่ไหม
โดนเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหใช่เลยผู้หญิงคนนี้
แล้วเป็นไงคะวันนั้น
ใช่เลยใช่ใช่เลยที่จะไม่ครบเลยใช่เลย
เนี่ย จมูกมีสีแดงนิดๆเลยเรื่อยเรื่อย
ฟันก็แดงจมูกก็แดงค่ะ
ไม่แต่ตอนถ่ายเขาโปะเข้าไป
เต็มๆเลยค่ะ
ครับ
อืมแต่
ไม่ทำใจนานไหม
นั่นน่ะสิ
บทอันนี้ที่ต้องเอาเค้กโปะหน้าเลยเนี่ย
อยากเล่นค่ะอยากเล่นอะไรที่เป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อจริงหรือเปล่า อ๋อเหรออ๋อ
มันเป็นสูตรบำรุงผิวพี่ไม่ทราบเหรอฮะ
นานๆได้เล่นที เอาไปทำตามบ้างนะคะ
อ๋อนี่
เว้ย
อะ
รู้แล้วถ้าจะซื้อเค้กมาเอ็มก็แพงไง
ใช
อ๋อ
นี่ไหนเขามีแล้วที่กองก็เขา
่
ใช่
โปะไปเลยใช่ไหม
ใช
ทานเลยนะ
่
จริงว่าเนี่ย
พอเข้าปากก็ทานเลยจริงๆแล้วพอเขาโปะเนี่ยเราก็ไม่ไม่หุบปากด้วยนะ
โอ้แต่ว่า ค่ะ ค่ะอ่า
เราก็กินเลยอะคะ
แหมหนูนี่
อร่อยจะตายแล้วฟันก็แดงจมูกก็แดงนะ
ใช่
เอออ่ะดีครบทุกอย่างแต่จริงๆแล้วนะคะคุณอ้ำเนี่ยเขาก็ถึงเค้กจะโปะหน้าไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่เลิกห่วงสวย
เออ ฮะ มันยังห่วงสวยเดี๋ยวก่อนเค้กทั้งอันเละเต็มหน้าเลยนะ
ยังห่วงสวย ก็ยังต้องสวย
จริงหรือเปล่าฮะ
จริงไม่เชื่อใช่ไหมคะมีให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเหรอ
อะไรเลยแล้วเราไม่ได้ดู
อายเขาอายเขา เห็นไหมอ้าปากด้วย
เอาไม่ได้นะต้อง
มองไม่เห็นเลยโอเคโอเคได้แล้วโอ๊ยตายแล้วตรงปากมันสีแดงพอดีเลยนะเนี่ย
ปาดเค้ก
โอเคโอเคเอาเอา
เค้กแปะหน้าเลยยังบอกว่าโอเคโอเค
เฮ้ยคุณ เออโอเค
ที่ปากสีแดงโอเคโอเค
ปากแดงโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ไม่แต่พอเค้กโปะหน้าปุ๊บกระจกต้องมาเลย
เออ
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อดูว่าเป็นยังไง
มาดูหน่อยว่าเป็นไงแล้วตกใจโหเยอะขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เสียงคุณนะได้อารมณ์มากนะเพราะโปะ
แปลกมากค่ะ
เสียงมันผีช้างเข้าสิ
ใจร้าย
ไอ้เค้กโปะหน้ายังพอโอเคนะหนูอ้อมแต่จริงไอ้มีสิ่งเนี่ย
ค่ะ ซีนไหนคะ
ฉากที่เอาหัวหัวหอมทาจักรแล้เนี่ย ไอ้ฉากหัวหอมทาจักรแล้เนี่ยคุณติ๊กคุณ
ครับ
คุณพี่ติ๊กมีมีความคิดเห็นยังไงครับกับกับนางเอกของเราไหมครับ
ผมว่ามัน
เอาหัวหอมทาจักรแล้ครับ
มันทำให้จักรแลเรียบเนียนนะ
เป็นสูตรใหม่
เคยเจอไหมเป็นพระเอกแล้วต้องเจอนางเอกโอ้โหเอาหัวหอมทาจักรแล้เนี่ย
ผมก็ไม่เคยเจอครับก็ครั้งแรกเลยครับ โอ้แล้วแบบว่าไม่ใช่ทาทีเดียวนะ
ฮะ
ทามันมาก
เออผมเห็นแล้วคุณจะ
ไม่ พอจ้างห้าร้อยเนี่ยเล่ ไปห้าพันเลยค่ะ
ไม่ถามจริงพุ่มกับกล่อมนานไหมกล่อมนานไหม
พุ่มกับอะค่ะพุ่มกับบอกว่าเออทำเถอะพี่อยากทำให้ดูนะแต่พี่ไม่น่ารักเท่าอ้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะทำ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวพุ่มกับเขาไม่ยอมทำเหรอ
ใช่เขาไม่ยอมทำเขาบอกให้อ้ำทำเองละกัน
เพราะ เอาเขาอ้างว่าอะไรนะ
บอกว่าอ้ำน่ารักกว่าพี่อะ มาด้วยนะคะ
มาด้วย
มา
ด้านนู้น
เขาอยู่นู่น
ด้วยครับมาด้วยครับอยู่
ค่ะ
ค่ะเขามาด้วยค่ะหัวหอมเนี่ยค่ะเขาว่า
ด้านนู้น
ฮะ
เวลาทาไปมันเหม็นไหมอะ
ก็เหม็นนะคะตอนแรกคือ
ครับ
อือฮึ
พี่เขาเตรียมสาลี่ไว้ให้ไว้ให้ทาใช่ไหมคะแล้วก็แบบมันสีมันคล้ายๆกันแล้วก็ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสาลี่อ๋อผลไม้สาลี่
ก็คือปอกสาลี่
คือคล้ายๆ
เออปอก
ใช่ให้เป็นหัว
กัน
สาลี่
หอมแล้วก็เอาหัวหอมแล้วก็ซอยซอยหัวหอมแต่พอกล้องไม่ตัดรับแล้วเราก็หยิบสาลี่ขึ้นมา
เออ ค่ะ หยิบสาลี่มา
จะถูแล้วหยิบผิดค่ะหยิบหัวหอมโอ๊ย
โอ้
จะได้กินจริงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเหม็นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
แล้ว
อ๋อ
ก็โอเคค่ะ
แล้วอันนั้นพี่รู้ว่า
ทำไมฮะ
เอาไปซอยทำอาหารต่อ
ใช่ก็คือพี่ติ๊กก็จะกินต่อเลยก็คือให้แม่บ้านซอยเลย
อ๋อ โอ้โหอยากกินจังเลยหัวหอมจักรแล้อ้ำ
ส่วนคุณติ๊กเขาไม่น้อยหน้าเหมือนคนนี้เขาเกือบโป๊บนทางด่วน
โอ้
อุ้ยอุ้ย
มีโชว์เซ็กซี่บนทางด่วนค่ะแล้วก็พอกหน้าขาวด้วยวันนั้น
ครับ
พอกหน้าขาวใช่ไหมแล้วเอาจะผ้าเสื้อคลุมอาบน้ำ
เอาผ้า ในหนังสือพิมพ์มีแบบ
ใช่
อ่ามีมีแพรมๆออกมาแค่นี้
แพรม
อะไรแพมคะ
โอ้
ๆขาค่ะขา ขา
ขา
อ๋อ
ขา
วันนั้นเป็นไงคะ
ตกใจ
ก็
ทำทำไปได้ไงคะวันนั้น
เออ
ก็มันมันต้องทำนะครับคือมันมันอยู่ในบทนะครับแล้วก็มันต้องพอกหน้าขาวแล้วก็คุมมันนั้นใช่ไหมครับ
อืม บนทางด่วนเลยใช่ไหมคุณ
บนทางด่วนเลยฮะแล้วตอนนั้นเป็นช่วงเช้าๆฮะ
อืม ครับ
เออ น้องๆกำลังจะไปเดินทางไปสอบที่มหาวิทยาลัยกันเนี่ย
เออ
แล้วเป็นไง
พักกันเกลียวทั้งถนนเลย
ทักใครคะ
ไม่ใช่คุณบนทางด่วนจริงเลยใช่ไหม
ทักอะไรคะ
ครับ
บนทางด่วนจริงเลยเขาไม่ได้กั้นถนนไม่อะไรเลยใช่ไหม
บนทางด่วนจริงๆไม่ได้กั้นเลยครับถ่ายสดๆเลย
โอ้
แล้ว
แล้วก็ช่วงที่ผมวิ่งอันแรกเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยได้ระวังนะฮะ
ครับ โอ้ไม่ระวังติ๊กน้อยติ๊กน้อย
ไม่เดี๋ยวสิแล้วข้างในใส่อะไรไว้หรือเปล่าคะ
อ้าวจะเหลือเหรอ
เสียงเป็นไง
จะเหลือเหรอนี่
เสียงยังตุ้มนุ่มเลยเอ้าจะเหลือ
ไม่แล้วไอ้จะเหลือเหรอนี่ใส่หรือไม่ได้ใส่
อ้าว
เอ้า เธอนี่ก็เอ๊ะ นี่ นี่เธอสนใจ นี่เขาจะเล่าเนี่ยอะไรยังไงยังไงแล้วแล้วไงที่คุณว่าเมื่อ
ก็อยากรู้ถามแทน
ก็วิ่ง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 แล้วก็แล้วพอเอ่อเริ่มพอมีคนทักเลยเริ่มบอกว่าต้องต้องวิ่งแล้วก็ปิดบ้างนะครับ
กี้อะไรไง ครับ ครับ อ๋อในกองถ่ายทักใช่ไหมหรือว่าน้องๆที่กำลัง
ใช่ครับ
หรือมีคนอ๋อ
จะไปสอบทัก
น้องน้องที่สอบ
พี่ติ๊กขาพี่ติ๊กขา
น้อง น้องๆที่ไปสอบเนี่ยครับไม่ทักครับ
ครับไม่ทัก
จอดรถดูเลยฮะ
ก็โห เขาดูเจษฎาพรก็ดู
อ๋อ
ก็สนุกดีว่าอย่างนั้นก็รู้สึกสนุกดีนะอ่า
ก็สนุกดีครับ ครับ
ก็สนุกดี
โอเคโอเค
อืม
สรุปว่าคนไม่ตกใจ
แต่ว่าไอ้ไอ้ที่พอกหน้าเนี่ย
คนมา
เออที่พอก
ครับพอกเป็น
ฮะ
หน้าค่ะ
ชั่วโมงเลยฮะแล้วแบบหลังๆเริ่มพูดไม่ออกครับมันมันมันแข็งครับ
มันแข็ง อ๋อที่
อืม
ครับ
พ่อไว้โอเคครับ
แข็งสรุปว่าไอ้บรรยากาศต่างๆที่ผ่านมานะคะก็ไม่มีบรรยากาศไหนเลยที่เป็นใจ
ครับ
ก็เนี่ยมันเจอกันแต่แบบเนี้ย
ให้มาปิ๊งกันนอกจอใช่ไหม
เออให้มาเป็นกันนอกจอไม่มีเลยนะคะแล้ว
โอ้ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ฮาฮานะว่า
ใช่แล้วพอมาถึงบรรยากาศที่สำคัญสำคัญเป็นซีนที่แบบว่าอาอาจจะเกิดมีอาการปิ๊งกันได้
ใช่
อ๋อในในเรื่องนี้มีซีนที่เป็นบรรยากาศเป็นใจก็มี
มี มีบรรยากาศเป็นใจก็มีแต่แล้วก็ถูกทำลายบรรยากาศโดยคุณอ้ำ
อืม อ๋อซีนเป็นใจเขาบอก
อ้ำเหรอ
อ้ำได้ทำอะไรลงไปหรือเปล่าคะ
ก็มีเขาบอกว่ามีซีนที่บอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นซีนค่อนข้างซึ้งป้อนข้าวกันอะไรกัน
ใช่
อ่า
ก็ซึ้งแต่หนูก็ไปทำลายบรรยากาศความซึ้งซะ
อ๋อ
โดยการยังไงคะ
ใช่
ก็คืออยากให้พี่ติ๊กเขาอิ่มไงคะ ก็ตักพริกไปให้เขาทาน
ค่ะ <laughs> เอาเนี่ย
ในฉากเขาก็ต้องปฏิเสธเราไม่ได้อยู่แล้ว
ป้อนข้าวใช่ไหมอ๋อในเรื่อง
เขาก็ต้องยิ้มมองหน้าเคิมอ้ำ
ไม่ในเรื่องนี้คือหนูต้องตักพริกใส่ปากเขาหรือเปล่า
ในเรื่องในบทไม่ใช่ค่ะ
อ๋อในบทไม่ใช่หนูทำเองว่างั้นเถอะ
อยากให้เขาเผ็ดเหรอ
<laughs> นี่หนูแกล้งเขาในในฉากตอนเขาปฏิเสธไม่ได้เลย
นี่
อ่าฮะ
เป็นส่วนตัว
ใช่
<laughs>
ตัว
สุดตัว
ใช่ค่ะส่วนตัวแล้วพี่เขาก็ทานแล้วก็ยิ้ม
แกล้ง ถามจริงแล้วแล้วคุณติ๊กพอเขาเห็นเขาตักพริก
อ่ะครับ
มาแล้วคุณก็คุณไม่แบบ
เฮ้ยผมก็แบบแหมพัช